เพื่อนๆ ค่ะ มาดูสิ หนอนมันมากินต้นไม้หมดเลยอ่ะ ดูสิคะ ดูสิ เนี่ย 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 แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ย ดูสิ โอ้ย ดูสิ ดูสิ มันมากินทำไม กินจนหมดเลย ดูสิคะ กินจนใบหมดเลย โอ้โห กี่ตัวเนี่ย นี่อีกตัวหนึ่ง สามตัวนี่ สีน้ำตาลนี่อีกตัวหนึ่ง สามตัวเลยค่ะเพื่อน ดูสิ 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 มากินใบไม้ของเราจนหมดเลย <laughs> อุตส่าห์ปลูกมา อันนี้มั่งมีนะคะเนี่ย ที่เนี่ย ดูสิ เขากินจนหมดเลย โอ้โห ทำไมโหดร้ายแท้ เพื่อนจ๋า ทำไมมันโหดร้ายจริงๆ ดูสิ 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 จะทำยังไงดีเนี่ยฮะ จะทำยังไงดี จะทำยังไงดีคะ ดูสิคะ กินจนหมดเลยค่ะ กินจนหมดเลย ดูสิ ต้องดูอีก ดูอีก มีกี่ตัว มีสามตัว นี่ตัวใหญ่ นี่ตัวใหญ่ นี่ก็อีกตัวใหญ่ อันนี้ นี่ข้างในนี่สีน้ำตาล เห็นไหมคะ สามตัวเลยค่ะ สามตัวเลย โอ้ย ดูสิเนี่ย ดูสิ ดูสิ สามตัวนะ สามตัวแน่นะ ดูสิ ดูสิ กินได้ยังไง กินได้ยังไง อุตส่าห์ดูทุกเช้าทุกนั่นนะ เข้ามาตอนกลางคืนนะเพื่อน เนี่ยมาตอนกลางคืน ตัวเบ้อเร่อเลย น่ากลัวมาก เนี่ยดูสิ กินแล้วก็นอนเฉยเลยเนี่ย เนี่ย กินแล้วก็นอนเฉยเลย โอ้โห จะทำยังไงดีเนี่ย มา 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 กลัวก็กลัว โอ้ย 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 ตัวใหญ่เลยค่ะ ตัวใหญ่เลย นี่ นี่เห็นไหม สองตัว ตัวที่สามอยู่ข้างในสีน้ำตาล ตัวนั้นน่าจะเป็นใกล้ๆ จะเป็นผีเสื้อแล้ว เนี่ย ปล่อยให้กินหมดต้นเลยดีไหม ปล่อยให้กินหมดต้นเลยดีไหมเนี่ย ดูสิ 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 อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องมยุรี สตอรี่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ